บึงจระเข้ กัดมือ
ทำไมเสีย
จระเข้สตัฟโอ้โห จับดูดิจับฟันมาดิถอนฟันมาซี่นึง
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมารีวิวสถานที่ท่องเที่ยวนะครับที่อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดของเรานะครับ ที่นี่ก็คือบึงจระเข้นะฮะ ซึ่งเป็นโซนใหม่เรียกว่าโซนโพไซดอนครับ ก็จะมีอ่างบัวนะครับสวยๆเรียงรายหลากหลายสีให้เราชมนะครับ ด้านข้างก็จะเป็น สวนอาหารแล้วก็จะมีบ่อเลี้ยงปลาคาร์ฟครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโลโก้โอ้โหจระเข้น่ารักจังเลย ถ้าพาเด็กๆมานี่ก็ไม่พลาดเลยครับไดโนเสาร์อ้าวไม่แปรงฟันละสิฟันผุ จุดตรงนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะครับมีเล่นโฟกซองดนตรีเบาๆให้ฟังด้วยนะครับ ไฮไลท์สำคัญก็นี่เลยครับผมรูปปั้นน่ารัก มีเยอะแยะมากมายให้เราถ่ายรูปกันโดยเฉพาะน้องบีมชอบมากเลยขอถ่ายรูปขอเล่นด้วยทุกตัวโอ้ยผมชอบม้าอันนี้เขาเรียกว่าหมาลายนะครับหมาลายลายทุกตัวแน่นอนบีมชอบ
ม้าลาย
สีอะไรอ่ะ
ม้าลาย ครับสวัสดีครับ
เราอยากไป
ตอนนี้ผมอยู่บึงจระเข้นะครับอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับนี่มาชมสวนเพิ่นจัดใหม่อันนี้เป็นอ่างบัวด้วยครับนะ สวยงาม มันเอา โซนเรือปั่นมาแบ่งไม้เลยครับ มาอยู่โซนนี้ต่างหากย้ายมานี่แล้ว นี่ก็จะเป็นสะพานทอดยาวเข้าไปตรงที่เกาะกลางน้ำนะครับ ตามไปดูเลยครับว่าข้างในมีอะไรตื่นเต้นให้ดูบ้าง พอเราเดินมาถึงศาลาที่เกาะกลางน้ำเราก็เห็นปลาสวยงามโอ้แม่เจ้านี่มันสวยมากเลย ปลาเพศผู้ล้วนๆนี่ครับเพราะเขาบอกว่าปลาครับปลาครับ ปลาครับ น้องบีมก็ชอบใหญ่เลยให้อาหาร อาหารนี้เขาก็จะมีตู้หยอดเหรียญให้กดออกมานะครับผม ก็มาร่วมบริจาคกันได้ให้อาหารปลาสวยๆน้องแย่งกันใหญ่เลยครับ อือหือ เยอะมากครับผม โอ้ สวยงามเลยทีเดียวครับเด็กๆก็ชอบใหญ่เลยโดยเฉพาะน้องบีม กดแล้วกดอีกสองสามถังก็ไม่พออ้าวกินหนูกิน อ้าวกินเยอะๆถ้าป่าพูดได้ก็จะบอกว่าโอ้ขอบคุณมากครับพี่บีมขอบคุณมากครับ ให้อีกก็กินได้อีกนะครับขอบคุณครับผม <laughs> ขอบคุณครับ มาทุกวันนะครับพี่บีมอย่างนี้ผมชอบ ครับชอบอร่อยมากเลยพี่บีมผมจะมาอีกนะครับ
หลังจากเต้นฟรีเหนื่อยแล้วเราก็ไปดูกวางกันครับโอ้โหที่นี่น้องกวางมากมายเลย แบะอ้าวนั่นไม่ใช่แล้วไม่ใช่เสียงกวางนั่นมันแพะพ่อ นอกจากมีกวางแล้วก็ยังมีแพะตัวเล็กๆน่ารักให้บริการ
ตัวอ้วนๆเลย
ป้อนนมแพะด้วยนะครับขวดละยี่สิบบาท ป้อนเองกับมือได้เลยนะครับเพราะน้องแพะเขาน่ารักมากเป็นกันเองน่ารักทุกตัวเลยมีบ้านให้อยู่ด้วยโอ้ยสีสันสวยงามโอ้ยขึ้นหลังก็มีโอ้น้องหนูอย่าปีนนะอย่าปีนนี่คนนะไม่ใช่บันได
มันไม่กินอ่ะ
มันกินแต่ตัวเล็ก
นี่ก็ให้มันสิ ได้กินนมไหมกิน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 ไหม นี่ไงตัวข้างหลังบีบีเนี่ย บีม
<laughs>
มันอิ่มหมดแล้ว
มีตัวนี้หิวบางลูกมากินนมกับบีมหน่อยครับ
ไอ้กลัวบีมครับ
กินนมกับบีมหน่อยครับ ยกขวดนมลุงพูด ยกขวดขึ้นลูกเออยกขวดขึ้นสูงสูง อ่ายก
ดูมองว่า
<laughs> ไม่กลัวด้วย
หมดแล้วอ่ะ
พี่แบมเอากับพี่แบมป้อนต่อเลย
นี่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  เออของพี่แบมนั่นแหละ เอาป้อนป้อนละเอากินไหม
ป้อนน้องด้วยป้อนน้องด้วย
สิลูกเออ ไม่ให้จับด้วยนะ
โอ้น้องกินเก่งจังเลย
ให้น้องกิน
เอาให้น้องกินเร็ว
มันกินนม ถอยออกมานี่นี่นี่ไง ให้น้องกินน้องกินนะ ยกสูงสูงเอา
ๆตัวนี้ไม่กินมันนมเยอะแล้วเนี่ยนมใหญ่แล้วน่ะน่ะน้องเดินตามแล้วน่ะ น้องหิวแล้ว
ยกสูงสูงเออ
อ่ะครับ หมดแล้ว
ให้มันให้น้องกินให้หมด
จบคลิปแล้วครับผม เดี๋ยวน้องบีมจะพามาเที่ยวใหม่นะครับ อย่าลืมว่างๆก็แวะมาเที่ยวกันนะบ๊ายบาย ไปแล้วนะน้องกวาง เดี๋ยวมีเวลาจะมาหาใหม่นะ ยู
ไปละ
แต่งชอบพรใส่สองแสนผมอ่ะ ไทยแรปสองแสน